รไฟล์ โทษทีจ้า <coughs> เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่เหรอ ไอก็ไม่หาย ขอบคุณหลายๆจ้ะ มาหาวแท้ ถ้าเป็นอย่างนี้นาฬิกาก็เดินช้าช้าตัว ไอก็ไม่หาย ขอบคุณหลายๆจ้ะ ผู้ใดเข้ามาดูยายพรคอมเมนต์ได้นะจ้า จ้า วันนี้หมอเข้าใหม่ พักผ่อน เพราะคุยคนเดียวไง ขอบคุณมากๆจ้ะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกคนจ้ะ แม่พรเพิ่งเป็นเมื่อกี้นี่เด้เพิ่งเป็นตอนที่แม่พรคือ พี่ๆน้องๆก็บอกว่า ห้ามคอมเมนต์ติดต่อกัน ห้ามคอมเมนต์สั้นๆนะแม่พรอยากรู้ แม่พรขอออกนะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุก ไอก็ไม่หาย ขอบคุณหลายๆจ้ะ สงสัยของแม่พรจะเป็นอีหยังอีกล่ะแม่แดงเอ้ย ไม่เห็นมีคอมเมนต์สวัสดีตาวุฒ <laughs> ทำยังไงล่ะ ทำยังไงถึงจะมีถึงจะเห็น แฟดอยู่บ้านมีข้าวต้มป่ะ ว ลงไลฟ์แล้ว ขอบคุณทุกคน สวยไหม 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 อากาศบ้านยายพรจักอย่างไม่เห็นอะไรจักอย่าง ตายตาย ตาย สวัสดีจ้า คุณพี่รัศมีจ้า สวัสดีจ้า โทรศัพท์มันค่ะ คนมาใหม่ ไม่รู้ว่าใคร พ่อใหญ่มากไปทำอะไรของยายพรอีกก็ไม่รู้ ยายพรไม่เห็นทำอะไรเลย โอ้ แดดมันส่อง ตายตายตาย สวัสดีน้องกาญจนาจันทาทุม ไม่เห็นอะไรจักอย่าง คอมเมนต์ก็ไม่มี ขอบคุณค่ะ 8 ล้านดวงตาจ้า โดนพ่อใหญ่ AI ไม่ให้คอมเมนต์ไม่ให้เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น แม่แดงเอ้ย ไม่เห็นอะไรจักอย่าง เนี่ย สองเครื่อง ถ้ามีจักสองเครื่องคือจะดี แต่ว่าจะ ลูกสาวจะเอามาให้ แต่ว่าท่านได้ว่าเขาจะมาให้ คอมเมนต์ไม่ได้ก็พักตัว 10 ล้านดวงตาแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นแต่ดวงตา ใจมากๆจ้า 13 ล้านดวงตาแล้ว ยายพรดีใจมากจ้า มีความสุข ไม่เห็นคอมเมนต์ก็มีความขึ้นไว้ สวัสดีน้องยวนคนสวยจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆจ้า บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่เห็นก็บ่ว่า พรยังหาสาเหตุไม่เห็น เพิ่งเป็นเมื่อกี้นี่ เพิ่งเป็นเมื่อกี้จ้ะ ตาจ้า ยายพรขอบคุณมากค่ะ สวัสดีน้องประกอบจ้า ยายพรไม่เห็นคอมเมนต์ ไหวไหมพรเหนื่อย ค่ะ คนมาใหม่ ไม่รู้ว่าใคร แม่พรลงจากเตาวุฒพอลงปุ๊บแม่พรก็มา คอยไล่อยู่เนี่ย วันนี้คอมเมนต์ไม่เห็นแม่ มีความสุขมากๆค่ะ วันนี้ยายพรมีความสุขจ้า มีความสุขคุยคนมันไฟมันขาด ตรงไหนไฟมันรั่ว นึกว่าคำว่าเรื่อยเนาะ ลงไม่ได้ก็ค่อยไล่อย่างเดียว เข้าดูใครไม่ได้ก็พักผ่อน เรื่อยเนาะ ลงไม่ได้ก็ค่อยไล่อย่างเดียว เข้าดูใครไม่ได้ก็พักผ่อน รถ ยายพรก็งงเหมือนดูยายพร ดูยายพรบ่นอยู่คนเดียว โอ้ คอมเมนต์ก็บ่เห็น ตาก็บ่เห็น <laughs> เดี๋ยวค่อยดู ว่ามันจะผิดตรงไหน เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน จะแจ้งให้ น่าสงสารเนาะน่าโอ้ ไม่สงสารเนาะวัน เป็นก็จะสู้เนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ไม่รู้เป็นตรงไหน หลง คอมเมนต์ไม่ได้ก็พักตัว10 ล้านดวงตาแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นแต่ดวงตา สวัสดีแม่แดง คือบ่เห็นคอมเมนต์แม่แดง คือแม่พรเป็นหลังใจบ่เห็นก็ไม่เห็น ไม่ว่า คงไม่ร้ายแรงหรอกมั้ง เดี๋ยวเดพรจะไปดู เพิ่งเป็นเมื่อกี้จ้า ขอบคุณ 10 ล้านดวงตาที่ให้กำลังใจ การคุยมันต้องมีสองคนขึ้นไป การคุยมันต้องมี แม่เห็นแต่ยายพรจะไปดูคลิปจะคอมเมนต์คนอื่นได้ไหมนี่ มันดูได้เฉยๆ แต่คอมเมนต์ไม่ได้ แม่พรลงจากเตาวุฒ พอลงปุ๊บแม่พรก็มา คอยไล่อยู่เนี่ย วันนี้คอมเมนต์บ่เห็นแม่ หรือแม่พรไปทำอะไรตรงไหนก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ เพิ่งเป็นจ้ะ เพิ่งเป็นตอนที่แม่พรขึ้นไลฟ์นี่ ค่ะ คนมาใหม่ ไม่รู้ว่าใคร ขำขำ